แฟนยูทูบเบอร์ของกันยา Entertainment ตั้งแต่กลับมา จากเอาเลขที่ศาลเจ้าพ่อปทุมธานี คือกลัวรู้ว่าตรงกับวันเลขพุ่มพวงออก ครบรอบ30 ปีคิดว่าเลขตัวนี้ไม่ออก เลยมาตั้งจิต อธิษฐาน ขอในไม้มงคล เครื่องรางของขลัง ที่อยู่ในห้องบูชา ครูเกจิอาจารย์ทั้งหลาย ในห้อง อธิษฐานจิตใหม่ว่า ถ้าเลข03ไม่ออก30ไม่ออก ก็ให้ท่านมาสถิต ที่ขันน้ำมนต์ ให้เลข2ตัวก็ได้ เลย ทำพิธี เหมือนว่าอัญเชิญนะโมสามจบ อัญเชิญเทวดาสวด อัญเชิญเทวดาเสร็จก็ สวดคาถาขอโชคอาทานเมเลไล่ไข่ไล่ไข่เมละ จนจบ แล้วก็อธิษฐานจิต จุดเทียน ขอเลข ท่านผู้ชมเชื่อไหม ผมดูเลขในขัน20 นาที ดูยังไงก็เห็นเลขศูนย์อยู่ตัวหนึ่งกลมๆต่างหาก มองไปลึกๆกลางๆมองไปมองมาเห็นแค่เลข7ตัวเดียว คิดแล้วศูนย์ก็ออก02แล้วจะมาศูนย์ตัวไหน ก็มองยังไงก็เห็นแต่เลข7เลข7เลยบอกในยูทูบเบอร์ ให้เลข22กับเลขมงคล23แล้วก็07คือถ้าไม่ออก03 40ก็อาจจะออก07คือเลข23เลยปล่อยไปที่ช่องยูทูบเบอร์ ให้ คนที่ติดตามช่อง ดูใหม่ เพราะว่าไม่มั่นใจเรื่องเลข0330กับเลขหลวงพ่อที่บอกว่า027 027ผมคิดว่าทำไมเลข ในขันถึงเป็น07และ027 02ก็ออกไปแล้ว เลขถ้าไม่มา07ก็72คิดแค่นี้แหละ กับ07เพราะในขันน้ำมันเห็นศูนย์กลมๆแล้วก็7ตัวเดียว ดู20 นาทีเต็มๆเลย เลยปล่อยเลขมาทางช่องให้ดูว่า22 23 07ให้กะให้แทน3 03 30 แต่ก็คนติดตามในช่องดูที่ มีแค่ไม่ถึง10คน ครับดูแต่เลขที่ว่าหลวงพ่อให้027 027 07เกือบ400กว่าคน ก็คิดว่าคนที่ตัดเล่น2ตัวก็มีถูก แต่ถึงอย่างไรก็ต้องไปงวดหลังก็ต้องไปขอศาลเจ้าพ่อเหมือนกัน แล้วก็จะอาจจะมา ทำน้ำมนต์อีกสักงวดหนึ่งอีกดู ทำ2ที่ เพื่อท่านให้เลขใหม่มาอีก คิดว่า แฟนกันยา Entertainment คงไม่ เสียใจนะ ถ้าใครติดตาม 07 22 23 จะให้ไปใหม่ตอนหลังนี่ก็ เพราะว่าเลข ครบรอบ30 ปีพุ่มพวงไม่ออกแน่นอนแต่ศูนย์มีศูนย์บอกมีมาอยู่แล้วอยู่ละศูนย์นะ ถ้าใครตัดเล่น027ก็ถูกพอดู400-500 คน ขอบคุณมากที่ติดตามช่องกันยา Entertainment งวดหลังเจอกันใหม่ครับ